นี่ครับเพิ่นอนุรักษ์ไว้ครับเพิ่นอนุรักษ์ไว้ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้เห็นครับ นี่ครับเป็นเกวียนครับ เป็นเกวียนโบราณที่เพิ่นเอามาไว้ในวัดครับเพิ่นมาไว้ในวัดเอามาไว้ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็มีรูปปั้นเป็นงัวครับเป็นงัวเทียมเกวียนอยู่แนวนี้ครับ นี่ครับก็สำหรับเกวียนหรือว่าภาพบรรยากาศแบบนี้ก็หาเบิ่งได้ยากอีหลีครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตลาดครับเป็นตลาดนัดบ้านตุงลุงครับมื้อนี้ก็สวยแล้วครับคนก็มาย่ำมาแย่มครับพี่น้องบ้านตุงลุงเพิ่นก็มีตลาดนัดคือกันครับ นี่ครับผมจะเอาภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้เบิ่งครับ เรา รถตลาดเรา โอ้เราดัดแปลงอย่างดีเนาะ มันกระเซอเนาะนี่กระเซอ
แม่นกระเซ่
กระเซอกระเซอ นี่ครับกระเซอเพิ่นดัดแปลงมาใส่รถพ่วงรถสามล้อครับ นี่ครับ
กันสิ ไม่ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวจะพึ่ง
นี่ครับหาเบิ่งได้ยากครับกระเซอครับกระเซอแต่เก่าแต่แก่ครับ นี่ครับ ตลาดเพิ่นครับ ตลาดบ้านตุงลุงครับนี่ แต่มื้อนี้ก็สวยแล้วครับคนก็เริ่มบ่มีนะครับ อันนี้หมกอีหยังเกาะ
หมกปลาครับ
ปลาอีหยัง
หมกปลาสอย
ปลาสอย
ปลาสร้อย
ปลาสอยแนวนี้เนาะปลาสอย
ปลาสร้อย
ปลาซิวอ่าวเนาะ
เออปลาซิวเอาหมกปลาสร้อยบ้านเราปลาซิวใหญ่ ซ้ำซ้ำซ้ำเลยล่ะ
หมกปลาซิว
ใหญ่กว่านั้นได้อยู่
อ๋อเมื่อวานซื้อไปเสพอยู่ได้
แซ่บบ่
อยู่บ้านท่าหลวง
บ่เออเออมื้อนี้แห้งแซ่บแล้ว
มื้อนี้แห้งแซ่บบ่
มื้อนี้แห้งแซ่บ
หมกจักบาท
หมกละ20
หมกละ20 เอา
มื้อนี้แห้งแซ่บกว่าเมื่อวานนี่มื้อนี้
อันนี้ยังกะสันนี่
ซุปเห็ด
อันนี้สู้เพจ
เฮ็ดหยัง
เห็ดคอน
โอ้ซุปเห็ดขอน
เออ
เห็ดกระด้าง
จักบาทจักบาทนี่
10 บาท
มันเป็นจังไดวะเดี๋ยวต้องถ่ายจักข้าวก่อนที่ซื้อ
มีหมกหน่อยซอส
โอ้น้องหน่อไม้โซเอาอันนี้นะเอาอันนี้ละเอาอันหนึง โอ้ อัน
หลายอยู่ใต้กระปาก หมกปลาสอยบ้านโนนสมบูรณ์ท่าหลวง
อันนี้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดกระด้างแม่นบ่เฮ็ดกระด้างเพิ่นเฮ็ดกระด้าง
คอนเท่านี่ล่ะ
เห็ดกระด้าง
เอาอันตัวนั้นใส่กันท่อนใส่กันก็ได้คันถ้าบ่อันนั้น
หมกปลาบ่ครับ
หมกปลาหมกปลา
ปลาสอยเนาะ
หมกปลา
หมกปลาสร้อยหมกปลาสร้อยนี่นะลองเมืองลงเฟซเบิ่งแซ่บๆว่าซั่น
ท่อนใส่กัน
มาจากบ้านโนนสมบูรณ์20 บาท
เอาอันนี้ก่อนอันนี้อิหยังก่อนนี่อิหยังก่อนนี่
ผักเสียนผักสด
ผักเสียนสดสด
ผักชุ่มดองไว้มันเบิดแล้วนี่
เออดองเบิดแล้วขายเบิดแล้วบ่หั่นขายเบิดแล้วสมผักเสียน
แล้วมันนี่สมมัน
สมผักเสียนขายเบิดแล้วเพิ่นว่าครับ ผมก็มาสวยบ่มาสวยดอกมาเช้าอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายครับข้าจะไปถ่ายหมู่อื่นนะครับ
ไปสดก็มาเอาอยู่นะ
หมกปลาไป
บ่ได้เอาบ่
บ่เอา
อ๋อถามเอาตัว
ว่ากันอยากได้ใบสดก็มาหาเอาอยู่นะสมอง
เออ
ของสวน
ใหม่ๆเลย
นี่ครับก็สำหรับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านตุงรุ่งครับเป็นบ้านตุงลุงบ้านตุงลุงเหนือครับ ก็เข้ามาในวัดบูรพารามครับนี่ครับ นี่ครับหรือว่าวัดหยังกับบ่ฮู้กันครับบ่ทันได้เห็นป้ายครับพี่น้อง ผมเขามาเห็นครับ เขามาเห็นเกียนครับงัวเทียมเกียน นี่ครับเป็นเกียนแบบโบราณครับที่เพิ่นเอามาไว้ครับนี่ นี่ครับเพิ่นก็จะมีไส้ครับเป็นไส้ อันบักใหญ่เลยครับพี่น้องเป็นไส้เป็นพวก เครื่องใส่โบราณครับอยู่ข้างบนนั่นก็น่าจะเป็นอักครับ เป็นอักเป็นกิ่ว นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเป็นเกียนครับ เป็นเกียนโบราณที่เพิ่นเอามาไว้ในวัดครับเพิ่นมาไว้ในวัดเอามาไว้ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็มีรูปปั้นเป็นงัวครับ เป็นงัวเทียมเกียนอยู่แนวนี้ครับ นี่ครับก็สำหรับเกียนหรือว่าภาพบรรยากาศแบบนี้ก็หาเบิ่งได้ยากอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นอนุรักษ์ไว้ครับเพิ่นอนุรักษ์ไว้ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้เห็นครับ นี่ครับก็สำหรับเกวียนอันนี้ครับก็เป็นเกวียนเก่าอีหลีครับ เป็นเกวียนที่เพิ่นเคยเฮ็ดเคยใส่ครับ บนว่าเกวียนที่เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่ครับ นี่ครับเบิ่งลักษณะเบิ่งลักษณะแล้วครับ เบิ่งลักษณะไม้ลักษณะหยังก็คือกันครับพวกไม้พวกดุมพวกหยังนี่ครับ นี่คือเป็นเกวียนเก่าครับเป็นเกวียนเก่าเกวียนที่เคยใส่งานแล้วครับเพิ่นเอามาเก็บไว้ครับเอามาเก็บอนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานเฮาได้เบิ่งครับ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งรอบๆครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นซุ้มแบบนี้ครับซุ้มแบบนี้กันแดดกันแดดกันฝนครับกันแดดกันฝนแบบโบราณเฮาครับนี่ครับคนก็จะนั่ง ก็จะนอนก็จะโดยสารไปในนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับคือภาพบรรยากาศครับภาพบรรยากาศในวัดครับ นี่นะครับ ผมได้เดินทางมาผมก็ได้มาเห็นเกวียนเห็นหยังแบบนี้ก็เลยอยากถ่ายทำ ภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ นี่ครับเพิ่นก็จะมี โบสถ์หรือว่าพระอุโบสถครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับ นี่ครับ พระอุโบสถเพิ่นก็สร้าง ปีพ.ศ. 2521ครับ เสร็จสิ้น 2525ครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่น ก็สำหรับโบสถ์หรือว่าพระอุโบสถหลังนี้ก็สร้างบ่ทันโดนปานใดครับ นี่ครับก็สำหรับข้างหน้าพระอุโบสถครับพระอุโบสถก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออก นี่ไหม
ต้นสาระ
เออกกสาละ
ต้นสาระ
ต้นสาละเพิ่นเป็นดอกเนาะ ห้วย
ช่วงใหม่พระพุทธเจ้า
แม่นเพิ่นปลูกมาแล้วจักปีเนาะคิดว่า
โอ้ยจะได้หน่อยอยู่บ้านละปู่หลายปีเติบเลยละ
โอ้ยเป็นดอกตั้งแต่พื้นดินขึ้นเนาะ นี่
โอ้ยเขาลีถิ่มซื่อๆได้เมืองเขา
นี่ครับ เป็นดอกดีขนาดเลยครับนี่
ขนาดดอก
นี่ผมจะพาเบิ่งครับต้นสาระครับต้นสาระต้นที่มีประวัติเกี่ยวกับ พระพุทธเจ้าเนาะ
แม่น
นี่ครับเบิ่งเพิ่นเป็นดอกครับ อันนี้ผู้อันนี้เพิ่นเป็นดอก
เป็นแต่เงาขึ้นไปโลดนะดอก
หุ่นสุดปัดเลย นี่ครับมีสองต้นครับต้นสาระ
เออสุดยอด
นี่ครับคือดอกเพิ่นครับ ดอกสาระ ดอกยางงามเลย ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็ได้เดินทางผ่านมาครับ ผ่านมา บ้านคำบงครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดศรีบุญเรืองครับ วัดศรีบุญเรืองเดี๋ยวผมจะมาถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับเพราะว่าผมได้แวะมาครับแวะหรือว่าผมได้ผ่านมาก็เลยถือโอกาสครับถือโอกาสมาถ่ายภาพบรรยากาศในวัดให้เบิ่งอีกครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่ถึงเจดีย์อนุสรณ์สถานของหลวงปู่มั่นครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับ นี่ครับนี่คือเป็นภาพบรรยากาศครับ นี่ครับก็สำหรับวัดศรีบุญเรืองครับวัดศรีบุญเรืองก็บ่แม่นว่ามีตั้งแต่เจดีย์อนุสรณ์สถาน หลวงปู่มั่นครับก็ นี่ครับเพิ่นก็มี พระอุโบสถเก่าครับพระอุโบสถเก่าครับ นี่ครับพระอุโบสถเก่า ตั้งแต่โบราณครับพี่น้องนี่ครับ นี่เป็นพระอุโบสถเก่าๆกุฏิใหม่ครับกุฏิใหม่ก็ยังเห็นก็ยังมีคือเก่าครับ นี่ครับก็สำหรับลวดลายครับลวดลายของ พระอุโบสถครับก็เป็นลวดลายเก่าแก่ครับนี่ครับ ตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็อาจจะเฮ็ดเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับก็ นี่ก็เป็นอนุสรณ์สถานหลวงปู่มั่นหลังเก่าเพิ่นครับหลังเก่าเพิ่นครับก่อนเพิ่นจะมาสร้างเป็นเจดีย์ครับ เพิ่นสร้างเป็นเจดีย์ครับเป็นเจดีย์ รูปดอกบัวครับงามงามครับพี่น้องก็ขณะผู้ใดเดินทางมาครับเดินทางผ่านไปผ่านมาครับ ก็แวะมาได้ครับที่วัดศรีบุญเรืองครับวัดศรีบุญเรือง บ้านคำบงครับบ้านคำบงอำเภอศรีเมืองใหม่ครับก็เดินทางมาเบิงมาชมเลยครับ มากราบไหว้ องค์ มากราบไหว้อนุสรณ์สถาน หลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับ นี่ครับก็เป็นภาพบรรยากาศในการเดินทางครับ เพราะว่าผมได้เดินทางผ่านมาก็เลยแวะมาถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ผมจะพาเดินทางต่อครับ